สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมกิจเคทีนะพี่ๆ และวันนี้ผมมาเดินป่าเป็นเพียงคนเดียวนะ ก็ วันนี้ผมจะขึ้นไปหา เจ้าชายน้อยหน่อยนะพี่ๆ เพราะว่าไม่ได้มาหานานเลยพร้อมกับองครักษ์นะ ผมไม่ได้มาหานานมาก หลังจากคราวที่แล้วนะที่เกิดเรื่องนะ ก็ ปกติผมจะมาหาตรงเนี้ย เอ๊ะตอนนั้นนะผม ตอนครั้งสุดท้ายที่ผมไม่ได้ไปแล้วก็ผมไปอีกรอบหนึ่งนะพี่ๆก็ไม่ได้อัดคลิปไว้ตอนนั้น คือตอนเนี้ย เจ้าชายน้อยกำลังให้องครักษ์ ฝึกร่างกายอยู่นะพี่ๆเพื่อ ไว้ช่วยเหลือเจ้าชายน้อยได้นะตอนเนี้ยฝึกร่างกายซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้ว่า พวกเขาอะเลิกไปหรือยังนะก็เดี๋ยวจะต้องไปดูนะพี่ๆแดดเริ่มออกแล้วด้วย ผมไม่ได้มาหานานมากก็จะรีบไปหาเลยเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะรีบเดินทางนะพี่ๆเพราะว่า อากาศมันเริ่มร้อนแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะได้ฝึกอีกหรือเปล่านะเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อนะเพื่อสร้างความแข็งแรงนะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะรีบเดินทางไปละฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ครับเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าไปกันครับ ตอนนี้ผมเดินมาใกล้จะถึงตรงจุดที่พวกเขา ใช้เป็นที่ฝึกร่างกายแล้วนะ ซึ่ง การฝึกเนี่ยเป็นการฝึกตัวต่อตัวนะก็คือ เจ้าชายน้อยก็จะคอยดูแลเองเลยนะคอยฝึกให้เขา หรือว่าคอยดูแลเขา ในการออกกำลังกายในการฝึกร่างกายนะ เพราะว่า กลัวว่าองครักษ์จะแอบอู้นะเวลา ไม่มีคนดูอะ เสียงน้ำอาจจะดังหน่อยนะพี่ๆ ปลาเต็มเลยนะ ไม่รู้ว่าพี่ๆมองเห็นหรือเปล่านะ ตรงบ่อน้ำมีปลาด้วย มันไม่ใช่ปลาตัวใหญ่นะเป็นฝูงปลาเล็กเท่านั้นเองนะพี่ๆ เขาถึงแล้วนะตอนนี้ นี่ก็เป็นจุดที่พวกเขาใช้ การฝึกร่างกายนะซึ่ง คงจะยังไม่มากันแน่เลย นะผมดูนาฬิกาแป๊บนึง ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงอยู่นะเขาจะมาช่วงบ่ายกัน ก็ยังไม่เจอนะ โอเคเดี๋ยวผมขอนั่งรอสักพักหนึ่งก่อนแล้วกัน ตอนนี้ผมนั่งได้เป็นสักพักใหญ่ๆนะก็ ใกล้จะบ่ายโมงแล้วพี่ๆยังไม่เห็นวี่แววว่าเขาจะมานะ ซึ่งถ้าเกิดว่าวันนี้เขาหยุดหรือว่าเขาไม่ได้มาเนี่ย ผมก็จะเดินทางกลับนะเพราะว่า วันนี้เราคงจะไม่ได้เจอถ้าเขาหยุดอะพี่ๆถ้าเกิดว่าไม่ได้หยุดก็ จะถือว่าเป็นโชคดีนะ ที่จะให้พี่ๆได้เห็นกันนะฝึกร่างกายของเขานะ ซึ่งผมไม่ได้มานานมากไม่ได้มาหาพวกเขาอะ อยากจะเจอนะว่าตอนนี้องครักษ์เป็นยังไงบ้างนะแล้วก็เจ้าชายน้อยนะพี่ๆ ผมเพิ่งเดินทางมาถึงไม่ค่อยนานเนี่ยร้อนมาก รู้สึกง่วงด้วย เพลียๆนะพี่ๆเพราะว่าเราเดินทางไกลแบบนี้ทำให้ ใช้พลังงานในการเดินเยอะด้วย เดี๋ยวผมขอนั่งพักอีกสักนิดหนึ่งนะเพื่อรอดูว่าเขาจะมาหรือเปล่านะ ก็รอดูได้เลยพี่ๆถ้าเกิดว่ามาเดี๋ยวผม จะถ่ายให้ดูนะ ก็ผมนั่งมาได้นานแล้วนะ ยังเห็นว่าพวกเขาจะมากันเลย รอจนง่วงอ่ะตอนนี้ งั้นผมง่วงมากเลยนะเพราะว่า รอมาตั้งนานแล้วยังไม่เห็นมาเลยนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าถ้าเขามาเนี่ยเขาจะมาจากด้านบนหรือว่าด้านล่างนี้นะ ก็ต้องรอดูอย่างเดียว ไม่แน่เขาจะมาทางนี้ก็ได้ เดี๋ยวมีต้นไม้บังเนี่ยผมนั่งตรงนี้ร่มมาก นั่งไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะตรงนี้ แต่ก็ร่มอ่ะ ตั้งกล้องไว้แบบนี้พี่ๆรอพวกเขามาอย่างเดียวนะ บ่ายโมงกว่าด้วยแต่นะ เท่าที่ผมดูนาฬิกามานะ ไม่รู้ว่าเขาจะมา ตอนไหน ผมต้องนั่งยาวแน่ๆเลย ถ้าเกิดว่ายังไม่เจอเนี่ยนะ ฝนเริ่มตกแล้วปล่อยๆเนี่ย เหมือนมีปล่อยๆฝนตกลงมาแล้วพี่ ผมได้ยินเสียงไม้หักมาจากด้านบน ไม่เจอใครนะแต่เป็นเสียงไม้หักจริงๆนะพี่ๆ แต่ไม่เจอคนเลย ไม่รู้ว่าในกล้องจะได้ยินหรือเปล่า นะเสียงอีกละ ผมพยายามเงียบนะเพื่อให้กล้องได้ยิน นะฮะเสียงอะ แต่ผมว่าเสียงกล้องไม่ได้ยินแน่เลยเพราะว่ามันเบามากเลย มาจากตรงนู้นอะ ผมขอถอยกระเป๋าออกก่อน ตอนนี้ผมอยู่หลังกอไผ่นะ เพราะว่าถ้าเขามาผมจะได้ เห็นนะ ก็เขาจะได้ไม่เห็นผมเลย เพราะว่าถ้าเขาฝึกอะไร ฝึก ให้ร่างกายแข็งแรงหรือว่าออกกำลังกายแบบนี้ผมจะ ไม่รบกวนสมาธิพวกเขานะ โหผมเจอละ มาแล้วนะ เข้ามาแล้ว วันนี้เหมือนว่ากางเกงจะเปลี่ยนไปนะพี่ ปกติเขาจะใส่เป็นอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้เขามาจากไหนไม่รู้ มาถึงก็วอร์มเลยนะ มาถึงก็วอร์มร่างกายเลยนะ พร้อมออกกำลังกายแล้ว เราจะไม่รบกวนพวกเขาดีกว่านะ เพราะว่าพวกเขามาฝึกร่างกายนะ ผมคิดว่าการที่พวกเขาวอร์มแบบนี้เพื่อว่าให้ร่างกายปรับตัวก่อนนะ อันนี้เขาเหมือนว่ากำลังวอร์มร่างกายตรงส่วนขาต่อ เมื่อกี้เขาวอร์มส่วนมือ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมจะออกมาให้หน่อย เขาวิดพื้นแล้วนะ แต่น้องชายน้อยก็ถือไม้อันหนึ่งคอยดูแลเขานะพี่ ยุงเยอะมากเลยตอนนี้ พวกเขาไม่ใส่เสื้อนี่อยู่ได้ไงก็ไม่รู้นะ ผมนี่โดนยุงกัดรัวๆ นี่ คล้ายๆกับการยกดัมเบลเลยนะแต่ว่าอันนี้เป็นการยกหินนะพี่ๆคือถ้ายกแบบนี้มันจะได้ส่วนกล้ามนะ มันทำให้กล้ามใหญ่ขึ้นพี่ๆ นี่ที่องค์ชายน้อยมาคุมเองก็แบบนี้ผมคาดว่า กลัวว่า องครักษ์จะแอบอู้เลยต้องมาคุมตลอดนะ โอเคเดี๋ยวผมเข้าไปหาพวกเขาดีกว่าเข้าไปทักทายดีกว่านะ เดี๋ยวผมวางกล้องไว้เนี่ย เจ้ามันนะ
เออ อืม โอเค
มาโชว์ได้ทีวะมีโชว์ได้เออนะ
ได้
นี่เธอเราผัดดูอ่ะผัดดูหน่อย นี่ เธอผัดดูหน่อย มันโจเนี่ยผัดดูเออ เธอผัดดูใหญ่มันโจเนี่ย นี่ผมลองแนะนำให้พวกเขา ยกก้อนใหญ่ขึ้นนะเผื่อจะ ได้แรงเยอะกว่าอีก
ขอดู ดู
เยอะวะคนนี้ล้มเยอะ เยอะ นี่เนาะ
เด้อ
เดี๋ยว
แร่
เออ ลองให้เขายกหินก้อนใหญ่ขึ้นนะพี่ ค่าเสีย
ทางแคะ ทางเชือก
เขาบอกหนักนิดนึงนะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ เลยให้เขายกค้างไว้เพื่อ ฝึกกล้ามเนื้อนะ โยโชว์ไปเยอะนะ โย พี่เนี่ยชนใกล้มาอยู่เนี่ยยังโจทย์คือ ยังใกล้พอครับดู นะฮะก็องค์ชายน้อยก็กำลังคอยดูแลนะถือไม้อยู่นะ ท้องไข้นะ ท้อง ท้อง พวกเขาแข็งแรงมากเลยนะก็ ยกหินก้อนใหญ่เลย องค์ชายน้อยก็คอยดูแลเอาไว้ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมไม่รบกวนเขาแล้วดีกว่าเพราะว่า ให้เขาฝึกต่อดีกว่า เพราะผมการที่ผมมาแบบนี้ทำให้เขาเสียสมาธิเยอะแล้ว เดี๋ยวผมคอยนั่งดูเงียบจากไกลๆดีกว่านะ ครับตอนนี้เขาก็ กำลังฝึกท่านั้นนะ ก็รอคอยดูอย่างเดียว องค์ชายก็ฝึกเล็กน้อยนะก็ดู ขนาดมาคุมยังฝึกด้วยเลยนะ ตอนนี้เหงื่อแตกหมดเลยนะองครักษ์ มันองค์ชายจะมีซิกแพคด้วย ไม่รู้พี่เห็นหรือเปล่า เห็น มันมีซิกแพคด้วยนะองค์ชายนะเห็นไหม ตอนนี้องครักษ์นี่เหงื่อแตกเต็มตัวเลย ให้ผมนั่งดูเขามาได้สักพักนะก็เป็นเวลา จะ6 โมงแล้วเป็น5 โมงกว่านะรู้สึกว่าตอนนี้ แสงเริ่มจะไม่มีแล้วด้วย เดี๋ยวเขานั่งพักนะพี่เนื่องจากว่า ฝึกมา 4-5 ชั่วโมงแล้วเริ่มเหนื่อยแล้ว ถ่ายมาเนี่ยสิถ่ายชีถ่ายสีอ่ะ ถ่าย
ใช่ใช่ทีละ
เนี่ยสิมาถ่ายยาว
อืมใช่อ่ะ
ถ่าย เขาจะกลับแล้วเขาบอก ซอ มานั่งเฝ้าดูเขามา ดูเขาออกกำลังกายหลายชั่วโมงนะเหงื่อแตกเต็มตัวเลยองครักษ์เนี่ย ผมว่าคงต้องฝึกอีกยาว มันเดินขึ้นไปนู่นละ <coughs> ก็เนี่ยเห็นที่พวกเขาใช้ยกกัน หลายก้อนนะยกเปลี่ยนก้อนไปมาเปลี่ยนก้อนไปมา ซึ่งถ้าก้อนที่ใหญ่ที่สุดก็ก้อนไหนผมหาดูก่อน มันเหมือนไม่อยู่ตรงเนี้ย ตอนแรกผมเจอก้อนใหญ่กว่านี้ ก็หินพวกนี้เลยตามที่เห็นนะมันอยู่บนดินนะเขายกขึ้นไปก็ออกกำลังกายนะ สร้างกล้ามเนื้อให้กับตัวเองนะเพราะว่า คงจะ เจอไอ้หัวหน้าโจรเขาที่แล้วเห็นว่ามันเก่งมากๆเลยก็ เลยต้องมาฝึกแบบนี้นะทำให้ ถ้าเจออีกรอบหนึ่งจะได้ สู้ได้นะ ก็ตอนนี้ผมไม่เจอเขาแล้วเขาน่าจะเดินทางไปไกลแล้ว ก็ โอเคพี่ๆเดี๋ยว ผมจะเดินทางกลับแล้วนะก็ขอลาพี่ๆเพียงเท่านี้เลย ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ก็ไปแล้วครับ